อันดับแรกก็ใส่ gem เข้าไปนะฮะ ก็ผมจะใช้เป็น gem สีม่วงนะครับ gem สีม่วงจะมีผลในด้านของเพิ่มจำนวน Crab Guard แล้วก็เลือดของ Crab Guard แล้วก็ Crab Guard เนี่ยต้านทานการนอนหลับเนาะ ทีนี้เราก็ปล่อยผึ้งไปครับ แล้วเป่าคุยหลับ อ่า ทีนี้เราก็เรียกบอสได้เลย จริงๆเนี่ยอันสุดท้ายเราควรจะใส่เป็นตัว gem ของ Pearl นะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำ quest Pearl นะครับ แต่ว่าก็มีค่าเท่ากันแหละนะครับ ทีนี้เราก็พายเรือออกมาได้เลยฮะสำหรับ Crab King ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งแทบจะปราบง่ายกว่าเวอร์ชันเก่าอีกด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตัว Crab King เวอร์ชันนี้เหมือนจะไม่มีท่าน้ำพุในการเรียกมาโจมตีเรือแล้วนะฮะ แต่ว่ามันจะมีท่าพวกเรียก Crab Guard แล้วก็เพิ่มเสาขึ้นมาแทน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรกับเรานะฮะ เราก็ปล่อยให้ผึ้งเนี่ยทำหน้าที่ตีมันไปเลย ผมบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้ง่ายกว่าเดิมเยอะ แต่ว่ามันก็จะอาจจะมีผึ้งบางส่วนนะที่หลุดโฟกัสจาก Crab King แล้วก็มาตีพวกตัวหนวดแทนนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวช่วง phase ที่สองเนี่ยบอสจะทำการเรียกธาตุน้ำแข็งออกมาใช่ไหมแล้วพอมันเรียกธาตุน้ำแข็งเสร็จปุ๊บมันก็จะเรียกตัวปู Crab Guard ออกมาอีก พอปู Crab Guard ออกมาเนี่ยมันก็จะตีผึ้งต่อ แล้วผึ้งเนี่ยก็จะไปรุมตี Crab Guard ต่อนะครับพอที่มันตี Crab Guard เสร็จเนี่ยมันก็จะสนใจ Crab King ต่อเลย คือมันอาจจะไม่ใช่ทุกตัวนะที่จะกลับไปสนใจ Crab King ต่อ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะประมาณนั้นนะเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับ Crab King ไงมันก็เลยจะกลับไปตี Crab King ต่อซะส่วนใหญ่บางส่วนก็อาจจะหลุดโฟกัสบ้างนะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงฮะแน่นอนว่าจำนวนผึ้งเนี่ยสี่สิบตัวยังไงก็เพียงพอในการปราบมันอยู่แล้ว หรือถ้าใครอยากจะปราบให้ไวกว่านี้เนี่ยก็เพิ่มผึ้งไปก็ได้นะฮะ แต่ว่า สี่สิบ ตัวก็พอแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมากกว่านี้เนี่ยตอนที่เราจะเข้าไปเก็บของเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ผึ้งก่อนไง และถ้าเกิดทุกคนดูนะฮะผึ้งเนี่ยมันบินอยู่นะฮะ แล้ว barrier ของบอสปูปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องติดทุบ barrier น้ำแข็งก่อนใช่ไหมถึงจะเข้าไปตีได้ พอผึ้งมันบินอยู่เนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องทุบ barrier นะฮะ มันก็ตีได้เลยอ่ะ คือ barrier บอสไม่มีผลกับผึ้งเลย จริงๆผมเคยลองเอา Twin มาตีแล้วนะฮะ มันเหมือนจะ work นะฮะ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่ phase น้ำแข็งแตกอะตอนนั้นน่ะบอส Twin มันจะหายไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ผมลองประมาณสองรอบนะ คือที่แรกเนี่ยผมคิดว่าแบบ Twin ก็น่าจะได้นะ แต่ว่าพอไปลองแล้วอ้าวไม่ได้นะฮะทำยังไงน้ำแข็งก็แตกปุ๊บ Twin หายทุกทีเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มันว่าผึ้งมันก็ไม่ได้หายากนะ ก็ไปจับจับมา สี่สิบ ตัว นิดหน่อยฮะ ไม่ได้แพงไม่แพงราคาถูก ส่วน gem เนี่ยผมแนะนำอยู่แค่ประมาณสองสีนะฮะ ก็คือสีม่วงกับสีฟ้านะฮะ สีม่วงก็อย่างที่บอกไปว่ามันเกี่ยวข้องกับพวกจำนวนแล้วก็เลือด แล้วก็การต้านทานการหลับของตัว Crab Guard นะครับไอตัวปูที่มันยืนอยู่บนแท่นน้ำแข็งได้นะส่วนสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับ barrier เอช พี barrier ใช่ไหมแล้วแล้วก็ระยะเวลาที่น้ำแข็งจะแตกเนี่ยก็จะแตกเร็วขึ้นนะยิ่งใส่เยอะก็จะแตกเร็วขึ้น ซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยมีผลกับพวกผึ้งเท่าไหร่ไงแต่ถ้าใส่อย่างอื่นอย่างเช่นสีแดงเนี่ยไม่ควรใส่มากๆเลยนะ มันจะทำให้ตัวป้อมปืนเนี่ยยิงโคตรจะแรงเลย และสีอื่นๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะมันค่อนข้างที่จะเป็นสีที่หายากนะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ Crab King ตายแล้วนะฮะ แล้วเจ้าตัว Crab King ในเวอร์ชันใหม่เนี้ยเนี่ยมันก็ drop item ที่มีประโยชน์กับทางเรือเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเกาะเรือนะฮะ ซึ่งเป็นเกาะที่ทนที่สุดในเกมแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันทนขนาดไหน เพราะผมเองก็ยังไม่เคยลองใช้อะนะ แต่เท่าที่ผมแบบไปลอง sample มานิดนึงอะคือผมลองพายเรือแล้วขับชนเกาะมันไม่ขึ้น damage อะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อาจจะทนมากๆเลยมั้ง ก็ไปลองใช้กันดูนะฮะ ผมยังไม่เคยเล่นถึงเลยนะ แค่นี้เราก็จะได้เกาะเรือสุดเทพของ Crab King มาใช้แล้วนะฮะ ก็ปราบตัวนึงเนี่ยก็สามารถที่จะทำเกาะให้เรือสำหรับเรือไม้ได้แบบทั้งลำเลยนะฮะ ก็แปดอันพอดีนะ ก็เอาไปลองใช้กันได้ฮะสำหรับวิธีนี้จริงๆมันเป็นวิธีที่แบบโบราณคร่ำครึมากนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ผลอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ยังคงเป็นวิธีที่ราคาถูกมากๆนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยปวดหัวด้วย ไม่ต้องแบบมาตีเอง ไม่ต้องมาพายเรือหลบนั่นหลบนี่นะ แล้วก็ยังไงซะเนี่ย Crab King มันก็เป็นบอสที่เราจะต้องผ่านไปเพื่อที่จะทำ quest ของพระจันทร์ให้ได้อยู่แล้วนะฮะ อย่างนั้นก็ต้องมาตีนะ เพราะงั้น ก็ตีๆไปเถอะนะ ของมีประโยชน์ด้วย